ฝากถึงลุงพลนะครับชิดปากแปรนะครับชวนมานะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ชิดปากแปร
พี่นะชวนผมมานะ
แหกันแล้วอ๋อ
รถใครรถใครผมถามก่อนรถใครรถใคร
รถนี้
นี่แผนสูงนะแผนสูงนะบอกว่า
สองช่องสองช่อง
อะไรนะ เออเอาชิดมาเอาช่องลุงพลป้าแตนมาด้วย
เอาแล้ว
เออเป็น
เอาเป็นไม้กันหมาไงโอ้โห
<laughs> โอ้เราที่แผนสูงนะ
เราต้องเอาช่องใหญ่มาถ้าเอาช่องเล็กมาไม่ได้
พอ เปิดดูไลน์เอาเรียกประชุม
เอาไงวะจะกลับไปแก้ตัวไงวะ
ไม่รู้อะพี่ชวนมาพี่ต้องรับหน้าล่ะ
มึงก็ต้องช่วยกูแม้งมารถกูถูกให้เดินกลับกูให้เดินกลับ
<laughs> ไม่ได้แหละ
ถูกไหม FC ครับงานเข้าเรามาถึงเถียงนาพี่ชัย
ล็อกตัวนะล็อกตัวนะ
นะครับตอนนี้ครับลุงพลเรียกประชุมด่วน
น้าเต๋อนะล็อกตัว
เอาไงดีจ้า
ผมเตือนแล้วพี่
นั่นแหละ
<laughs> โอ้ออกตัว
ออกตัวเตือนแล้ว
อันนี้ก็ออกตัวเหลือเกิน
ไม่แต่ว่ามันได้มาแล้วก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันแหละ
เออ มันต้องเรื่องการนี่ห้าหนุ่มนี่
ฮะ ฮะ รับผิดชอบร่วมกันเหรอ
เออ
ไม่แหละไม่แหละคนพามาต้องหนักกว่าเพื่อนแหละงานเนี้ย
ไม่เรามาดูงานให้ลุงก่อนไง
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงมาไง ใช่ป่ะ
อืม
เรามาดูงานให้ลุงก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดี๋ยว FC ก็จะหาว่าทำไมลุงไม่ได้นี่
เออ
FC ว่าจะมอง
อันนี้ถือว่ามาแทนลุงใช่ไหม
มาแทนลุงเดี๋ยว FC จะมองว่าทำไมอะไรเงี้ยลุงมาอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคโอเค เออนั่นนะ
ลุงเข้าใจเขาเด้อ
<laughs> เดี๋ยวโอ้ยทำไมออกตัวหล่อจังวะอันนั้นก็บอกว่าผมเตือนแล้วเฮ้ยเต๋อว่าไง
ฮะ ไม่ได้
นี่ตัวประกันตัวประกัน
เต๋อว่าไงตัวประกัน
ตัวประกันว่าไงตัวประกัน
ผมต้องมาทำหน้าที่
ตัวประกันมึงปังช่องเดียวนะตัว
ผมทำตามหน้าที่
อ๋อ
ประกัน
ฮะว่าไงว่าไง
ช่องตัวประกันปันนะ
ผมทำตามหน้าที่ครับ
อ๋อทำตามหน้าที่
นี่ครับ FC ลุงพลนะครับเต๋อมันให้มานะสิครับ
เดี๋ยวหลานเขาล่ะหลานเขาจะว่าไง
นั่นตัวประกันตัวมา
หลานเขาจะว่าไง
ผมไม่ทราบ
ผมไม่ทราบ
ให้มากูก็มา
ส่วนโดนบังคับขึ้นรถครับผม
เฮ้ยเอาไงเฮ้ยเรา
ก็ตอนแรกผมก็ว่าจะไปเดินไปประชุมแล้วแหละเออตอนแรกก็นั่นจะเดินไปจะประชุมแล้วเออ
เอาไงอะ ไอชีตอนนั้นออกเรา
ฮะ
ตอนที่ออกมากี่โมงวะ แกเรียกประชุมกี่โมง
บ่าย
แกเรียกประชุมตั้งแต่เรานั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
3:30 ตั้งแต่พี่นั่งอยู่ตรงนั้นแหละนั่นแหละประชุมกันอยู่ ก็ตั้งแต่ที่ป้าเขาบ่นนั่นแหละ เอออันนั้นคือพี่ประชุมมาแล้วผมก็นึกว่าพี่ประชุมเสร็จแล้วเออเราต้องบอกว่านึกว่าพี่ประชุมเสร็จแล้ว
เดี๋ยว นึกว่าประชุมเสร็จแล้ว
ไม่พี่น่ะผู้ผม
เอาอะไรกุย
อยู่ข้างนอกนะ
ไม่ลุงแก
ผู้ผมอยู่กับป้านะ
ประชุมกับพี่อนุวัฒน์อยู่นะแล้วก็เราก็นั่งอยู่ตรงนั้นแต่เราก็มันไม่ใช่เรื่องของเราเพราะว่าเราไม่รู้ตรงนั้นไง
อืม อืม
เราก็เลยออกมา
อ๋อ อ๋อ
เพื่อจะไปสั่งต้นป่าโมกต้นโมก
เออ
มาหาป้า
แต่ทีนี้ป้าก็เลย ไปเองเลย
ป้าเลยไปเอง
อืม แล้วเรียกผมขึ้นรถทำไมนะ
ตอนนี้ เรียกมาดูหลังคาไงว่าพรุ่งนี้เราจะมุงหลังคาพี่ชายกันยังไง
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าโปรเจกต์นี้มัน10 ล้าน
อ๋อ
หลังคามันใหญ่บ้านหลังอะไรแต่เราก็ต้องดูโปรเจกต์ว่าหลังคานี่เราจะมุงยังไงให้แบบ
โอ้
มาดูเฉย
อ๋อผมมาตรวจสอบงานเออผม
ทดสอบงาน
ต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
งั้นผมก็มาตรวจสอบงาน
สรุปแล้วตรวจสอบหรือยัง
ทดสอบแล้วผ่าน
ผ่าน
คำนวณแล้ว
ว่าไงทีเนี้ย
ไปดูทีนึง ไป นะครับเราก็คลิปนี้เราก็จะเดินทางกลับเพราะว่าลุงเรียกประชุมด่วนอย่าง
ป้าแตนเอารถลุงไป เอาขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว กลับไปประชุมกัน
อ้าว บ่ให้เมื่อนะบัดนี้
เราไม่ให้กลับใช่ไหม
โอ้กูจะขับนี่ไอ้มืดมาดูก่อนอีกโอ้มารู้ทันเว้ย
<laughs>
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาเด้อลุงเข้ามาพรุ่งนี้ เอาสักเส้นบ่เอาสักสี่สักชุดบ่ เดี๋ยววันนี้ลุงเข้ามาเด้อ สี่ครับเราต้องกลับกันด่วนไม่ได้ครับ
ไม่ได้พี่นาทีอะ
โอ้โห งานช้างแล้ว
พี่นาทีพาเสียเลยอ่ะโอ้โห
โอ้ลุง เราไม่ดูในกลุ่มไง
เออ
จ้า
ดูดิไม่ดูแลกันเลยอ่ะดูดิดูดิมาแล้วพามายังไงเนี่ย
โอ้รีบกลับเลยไอ้ลุงเรียกประชุมด่วนต้องรีบกลับ
เออ
เราไม่เห็นในไลน์ไง
เออเอา
ใช่ไหม ผมต้องเห็นในไลน์แล้วเจ้าเลยอ่ะจ้า
ไม่อ่านไลน์กลุ่ม
ตาคัดเบลสิ่งดังที่มันติด
ไม่อ่านไลน์กลุ่ม
งานมาแล้วสิครับรีบกลับด่วนนะครับลุงพลเรียกประชุมด่วน
เออ
งานมาแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปถึงลุงดูว่าลุงพลทำไง ใครจะออกหน้าวะจ้าออกหน้านะ
พี่ดิ
พี่ดิพี่เป็นหัว
ไอ้มืดออกตัวนิ่งเลยสิครับ
เออ
ไอ้มืดออกตัวนิ่งเลยครับ
เอ๊ะไม่รู้
ไอ้มืดออกตัวนิ่งเลยสิดูดิ
ว่าไง
ผมไม่รู้
ผมไม่รู้ไม่ผิดใช่ไห้ม
โอ ย เฮ้ยเฮ้ยงู
ฮะ
ตัดหน้ารถอีกแล้ว
ดี ไปสิครับเรากลับก่อน กลับก่อนสิ นี่นะครับสาเหตุเอาไอ้เต๋อมานี่ครับไม้กันหมา
ผมบอกแล้ว
เออแผนการเล่าสูงแผนการเล่าสูงเต๋อ
นี่เอาไอ้เต๋อมาคือไม้กันหมาสิไม่ต้องก้ลัวถ้าลุงด่าลุงช่องลุงก็มาแล้วเนี่ยมันโอมก็มานะ
โอ เออ
แล้วช่องลุงปังด้วยนะ
เออ
นะ จ้า
ปล่อยคลิปก่อนเพื่อนเลย
ดังที่เราคุยกันไว้นะ
แผนสูงอีหลี
แผนสูงอีหลีอ่ะ
มีเอียวอีกแล้วมีเอียวอีกแล้ว
โอ้
งานนี้ตัวใครตัวมันนะสิครับผมบอกเลยนะ ตัวใครตัวมันนะครับผมบอกเลยนะครับนะ รอดูว่าไปถึงแล้วลุงจะว่ายังไง
โอ้กลับบ้านไปหาลูกสาวดีกว่าโอ้ผมไม่ได้ไปผมอยู่กับลูกสาว
ลุงก็บอกว่า ลุงบอกไอ้พวกหิวแสงมาแล้ว เฮ้ยตรงไปได้ป่ะ
ไม่ได้พี่
ตรงไปก็โน่นเหรออ้อมห้วยน้ำเที่ยงโน่นนะ
นั่นบอก
อ้อมครับ
อ้อม
ไปสิครับห้าหนุ่มต้องกลับก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้สิต้องซิ่งเลยเพราะว่าเดี๋ยว งานมาสิครับ ซิ่งเลย
ไปแล้วบาทนี่
ไปสิครับไปครับไป
เต๋อรับไปก่อนนะ
เดี๋ยวรับได้ก่อนนะ
เออเต๋อรับไปก่อนนะ
ลุงต้องบอกว่าไอ้พวกกินแสงมาเยอะ
ผม ไปถึงนี่ไปร้านกาแฟเลยใช่ไหมอ๋อ
ไปร้านกาแฟเลย
จอดร้านกาแฟเลย
ไปร้านกาแฟเลยโดนด้วยกัน
เอาแล้ว
เอาแล้วบาททีนี้
โดนด้วยกันนี่
หน้าต่อตา
วางไหนเมื่อวางไหนเมื่อ
ผมบอกคำเดียวท่านล่ะ
ครับ ว่าอย่าง
ครับ
ครับ
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง รู้เรื่องครับเพื่อกันละวะงานนี่ครับไม่รู้เรื่องนะครับผมพี่นาทีเราส่วน ผมก็นึกว่าประชุมหน่อยแล้วผมกำลังสียางมาอยู่
เฮ้ย รถกระถิน
ผมก็บอกว่าผมกำลังจะประชุมไงจะเดินมาพี่นาทีชวนขึ้นรถก็ที่วางสิตัว
งานนี้ตัวใครตัวมันครับลุงพลที่ประชุมนะครับจ้าก็ไม่ดูลายหรอกโอ้
เออ
ไม่ดูอะไรรอบคอบหรอก
ผมเตือนแล้ว
<laughs> จ่าก็ออกตัวผมเตือนแล้ว
ไม่เป็นไรพี่รับอยู่เอง
เออรับไปเถอะเออเพื่อกลุ่ม นะ
ลดโทษกึ่งนึง
เออลดโทษกึ่งนึง รับไปเถอะ
เราลงอาญาเนาะ
ลงอาญา พี่กลับประกอบเลยปะ
<laughs> ลงอันนั้นคือฟันอะลงดาบเลย
ลงดาบเลย พี่พาพวกนี้มาลีลาอีกแล้วเนี่ยพี่มาทีไรไอ้พวกนี้ลีลาตามพี่ทีเลย
เออ เออ
พี่กลับประกอบกันเลย
เออ
หัวหน้าโจก
โอ้ย
เออ
หัวหน้ากุ้ง
ว่า
ป้าบอกว่าป้าจะมานะ
อ่ะ
ป้าไปซื้อ
ป้าอาจจะมาเร็วได้
ไปซื้อต้นไม้
ป้าน่ะฝากโทรศัพท์มากับผม
แม่บอก
อืม
เรียบร้อยแล้ว
สองเครื่อง
ป้าไม่มางานยากด้วยถ้าป้ามาจะมีไม้กันใหม่ด้วย มีไม้กันใหม่คนหนึ่ง
<laughs>
ผิดแผนผิดแผน
โอ้ย
ผิดแผนแล้วเจ้า
แต่นี่ ไปสิครับเรากลับไปที่ทุ่งนาก่อนนะครับนะลุงพลเรียกประชุมด่วนต้องกลับนะครับเพราะว่า
อืม
ไม่ได้สิครับเดี๋ยวหัวหน้าจมมาจะบันเทิงเลยนะครับ นี่ครับ ตัวใครตัวมันเลยนะครับบอกไว้เลยนะครับ
หิวแสง
หิวแสงมาแล้ว
หิวแสง หิวแสงขนาด
ทีมงานหิวแสง
มาแล้วก็ทีมงานหิวแสงมันมาแล้ว นี่ครับต้องกลับด่วนเลยนะครับนี่ครับเราไปเจอทุ่งนาครับว่าลุงพลจะว่าอย่างไร ครับนี่ครับนะไปดูว่าลุงพลนะครับจะมีปฏิกิริยาไงกับไอ้ห้าหนุ่มนี้ นะครับ
เดี๋ยวไม่เกี่ยวกันได้ไหม
เบื้องต้นต้องพูดเรื่องต้นไม้เพราะว่าพี่บอกไปติดต่อต้นไม้
ไม่เกี่ยว
ผมไปดูต้นไม้มา ไม่เอาโกหกแกเห็นคลิป
ไม่
<laughs> แกดูทุกช่อง
บอกป้าดูแจ้งป้าแล้วไง
แก
ฮะ
ดูทุกช่อง
แจ้งป้าแล้ว
แกเห็นคลิปเมื่อเช้าเด้งปุ๊บแกโทรมาเลยเช้า
แจ้งป้าแล้วว่า
ว่า
สั่งต้นไม้ไง
อ๋อโอเค เอางั้นนะจ้าจ้าพูดนะ จ้าก็อย่างนี้แหละ
<laughs> เออแล้วจ่าว่าไง จ่าว่าไง
จ้าบอกว่าจ้าครับ
ครับ
ผมจะยิ้มอย่างเดียว
เนี่ยเป็นกันอย่างนี้แหละแต่ละองค์แต่ละองค์โอ้โอเคที่ครับไปเจอที่นาครับว่าลุงจะว่ายังไง
<laughs> เอาไป เออไป <laughs> รับสารภาพซะนะ เออ